สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ดิมมีเทคนิคอีกหนึ่งอย่างมาฝากทุกๆคนค่ะ กองนี้นะคะดิมลองใช้กระดาษลังไข่วางที่พื้นก่อนที่เราจะเท bedding ลงไปค่ะ เพื่อสร้างเขาเรียกอะไรอะความโปร่งแล้วก็ให้มีช่องว่างในอากาศจากพื้นถึง bedding ค่ะ นั่นแหละค่ะไส้เดือนกินเร็วมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็กินได้แบบละเอียดมาก แห้งเร็วด้วยค่ะ มันดีมากๆเลยค่ะสำหรับโรงไส้เดือนของดีมที่แบบว่าอากาศชื้น กระดาษลังไข่นะคะ นอกจากว่าเราจะปิดไว้ด้านบนใช่ไหมคะ ช่วยรักษาความชื้นแล้วอ่ะก็อันนี้ดิมทดลองให้เห็นแล้วว่าเราใส่ไว้ด้านล่างได้เหมือนกันทำให้เกิดช่องว่างอากาศปลอดโปร่งไส้เดือนกินเร็ว แล้วก็หลังจากนั้นดิมก็ใช้ผ้าสแลนคลุมเหมือนเดิม ในวันนี้นะคะ ดิมก็มาพลิกกองจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ ให้ไส้เดือนกินทั่วๆอีกหนึ่งรอบก่อนเก็บค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย